หรือค่อยๆจะเคลื่อนหนีไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วก็หยุด
ท่านผู้ชมท่านเลยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Free Fire กันนะครับผม
ข้อสามสิบมีคำใดซ่อนอยู่ในภาพนี้
วันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire กันนะครับผม เสร็จละ แค่นี้สบายๆนะครับผม เกม Free Fire นี่คงไม่มีใครเล่นได้โหดเท่าผมเลยนะครับ
มันคือเฟเธอร์
เออและแค่เกมอันดับที่เจ็ดร้อยแปดสิบห้าของประเทศไทย
ข้อสามสิบเอ็ดคุณเห็นอะไรในภาพนี้
ไม่ใช่นะหนูจุ๊บเฮ้ย เอออันนี้คืออะไรครับน่าสนใจนะครับเนี่ย ก็ปืนธรรมดาเอ้ยน่าสนใจเลยนะครับผม
มันไม่มีคำตอบที่แน่ชัด บางคนสังเกตเห็นรอยเท้าส่วนคนอื่นๆเห็นห่วงโบลิ่งห้าอัน
เออ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม
ข้อสามสิบสองเห็นภาพนี้ล่ะ
เออนี่ครับมีคนแล้วครับผม
นั่นคือว่า หรือบางทีคุณอาจจะเห็นเป็นห้องที่
ประมาณนี้นะครับผม
ของเราสามข้อล่ะ
ว่ามันเท่ขนาดไหนนะ เออเราสามสิบสามคนนะครับผม
ที่กลับเลยก็คือด้านขวาของภาพจะมีลักษณะของเขาและด้านซ้ายมีลักษณะของท่อ
แล้วก็เกมที่จะ อ่า นี่คืออะไรครับ ไม่ใช่ผม
ข้อสามสิบ
นะครับผม
คุณเห็นคำอะไรในภาพนี้
มาเราไปกันต่อกันนะครับผม
มันคือคำว่าเชง
เออ
ข้อสามสิบสี่ ดูเส้นสีน้ำเงินพวกนี้สิ พวกมันดูเหมือนจะขยับทั้งคู่นะ
เออ เราไปกันต่อกันนะครับผม แล้วก็ไปหาคนยิงกันนะครับผม
แล้วตอนนี้ล่ะจู่ๆพวกมันก็กลายเป็นภาพร่างของเพชร ข้อสามสิบห้า รางรถไฟน้ำดูเหมือนจะมีขนาดที่แตกต่างกัน
ไม่เอาดีกว่าครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ปืนนี้ก็ดีนะครับผม ผมต้องทดลองปืนก่อนนะครับผมไม่กล้าซีเอาไปไว้ เออ
ด้านล่างดูใหญ่กว่าด้านบน แต่ถ้าเราสลับ
แล้วก
มันก็จะเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่มีขนาดเท่ากัน
็ ไม่รู้ว่าคนเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับผม
ข้อสามสิบหก เส้นแนวนอนเหล่านี้ดูเหมือนขนาดกลางหรือเปล่า
เออขอไปดูกันก่อนนะ เออ ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า เขาถ่ายอะไรไว้นะครับผม
และถ้าผมบอกคุณว่าพวกมันขนานกันล่ะ สิ่งที่คุณเห็นเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น ข้อสามสิบเจ็ด ลองดูว่าตรงไหนยาวกว่ากัน
เออ เออ มันมีคนยิงเราป่ะ เออ มันมีเสียงคนยิงนะครับ ท่านผู้ชมท่านนะครับผม เออ
คำตอบคือแนวนอนคือมันยาวเท่ากันนั่นแหละ
เราไปเอ้ยครับผมมีคนเห็นคนเห็นคน
ที่คุณคิดจะถูกต้องแล้ว <laughs> ข้อสามสิบแปด คุณเห็นสิ่งผิดปกติในภาพนี้ไหม
เออเราไปฆ่าไปห้าคนนะครับผม ข้างในคนเจอคนละ โธ่
มีสุนัขดัลเมเชียนซ่อนอยู่ ข้อสามสิบเก้า
เออเราไปเก็บของกันนะครับผม
ดูเหมือนว่าจะมีห่วงนูนอยู่ตรงกลางของกระดานหมากรุกนี่นะ
เออประมาณนี้นะครับผม มีกระสุนเอาไปให้หมดเลยนะครับผม ไม่ค่อยอยู่นะ
มีสุนัขดัลเมเชียนซ่อนอยู่
เออ ผม
ข้อสามสิบเก้า
ผมชอบมากเลยนะครับผมกับเกม
ดูเหมือนว่าจะมีห่วงนูนอยู่ตรงกลางของกระดานหมากรุกนี่นะ
Free Fire นี่ ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย ฟู
ในความเป็นจริง กระดาน
เออเราไปกัน
และสี่เหลี่ยม
ดูหาคนถ้าบอกว่าคนมีอยู่ไหนบ้างเลยวันนี้เราเหลือยี่สิบเอ็ดคนนะครับผม
แยกสีขาวดำออก ข้อ สี่สิบ
เข้าไปดูในบ้านดีไหมอ่ะ
รูปนี้ไม่ขนานกันใช่ไหม
เออเราไปดูกันต่อเลยนะครับผม เออเข้าบ้านกันเลยนะครับผม ได้ไหมฮะตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ท่านผู้ชมอ่ะผมขอดูนี้ก่อนดิ
เห็นได้ชัดว่าเส้นนั้นไม่ได้
เออเรื่องนี้ก็ดีของเราอันนี้ดีกว่าครับท่านท่านท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม เออเออ มันอยู่ไหนเนาะอีกยี่สิบเอ็ดคนนะครับ ว่าอยู่ตรงนี้ตรงเดียวได้ไงนะครับผม ท่านไหนเจอคนแล้วครับผม เจอคนแล้วเจอก็ยิงดิครับรออะไร ฮะ โอ้เรามาตรงนี้กันนะครับผมเออเก็บของไปนะครับผมเออคุณเบาเสียงหน่อยดิ เออเรานี่นะครับผมอ่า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  อ่า ตายแล้วครับผม